สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาพบกันในมิติใหม่นะครับเนื่องจากว่าการสอบครั้งที่แล้วเนี่ย มีการประกาศชะลอไปทั้งทุกระดับนะครับนอกจาก ท้องถิ่นกับข้าราชการพลเรือนที่ยังไม่ได้กำหนดการว่าจะทำอะไรต่อเพราะนั้น ในตอนนี้เนี่ยเราจะ มาพูดถึงภาพรวมซะก่อนว่าเราจะตั้งตัวยังไงนะครับเพราะว่าการสอบมาครั้งที่แล้วเนี่ยถือว่าระฆังช่วย นะครับถือว่าระฆังช่วยเพราะว่าบางคน ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไม่ได้ทำอะไรมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถึงวันสอบก็จะต้องขึ้นเวทีกับเขาเผอิญว่าระฆังช่วย นะครับมีตัวช่วยก็เลยได้ เลื่อนออกไปก่อนทีนี้ก็มาดูตัวเองนะครับ ซ้อม100ยก200ยก500ยกหรือ 1,000 หรือ 3,000 ยก นะครับหรือว่าซ้อมวิ่ง รวมได้ 1,000 กิโลแต่คุณก็ต้องมาวิ่งแข่ง50 กิโลข้อสอบ50 ข้อเนี่ยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยประเมินตัวเองดูซิว่าเป็นยังไงได้ ไหมได้ยังไงได้เท่าไหร่นะครับ พอระฆังช่วยตอนนี้ก็ต้องกลับมาคิด ใหม่นะครับเพราะนั้นในวันนี้เนี่ยเรามีข้อเสนออีก ใหม่นะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยอยู่ในบ้านอ่านหนังสือหรือเรียนรู้จากออนไลน์นะครับเพราะนั้นตรงนี้ลองมาดูกันว่าเราก็จะเปิดห้องเรียนแบบปิดให้ท่านนะครับเพราะนั้นห้องเรียนแบบปิดที่ดร.สมนึกกับทีมงานได้ทำนี้เนี่ยจะเป็นชุด แนวข้อสอบนะครับการวิเคราะห์ข้อสอบรวมทั้งหมด40 ตอนนะครับ40 ตอนนี้จะมีทุกภาคเลยนะครับเลือกเรียนได้ตามสบายนะครับปกติเรา เคยมีราคาไว้ถึง 4-5 พันนะครับลดมาเหลือ 3,000 ตอนนี้ ในกรณีพิเศษนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราก็ประมาณ590 บาทนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ใน 40 บทเรียน ประมาณบทเรียนละชั่วโมงถึงชั่วโมง20 นาทีนะครับก็จะประมาณ400 นาทีนะครับประมาณนะครับโดยรวมมีชุดข้อสอบทุกเนื้อหาใครต้องการจะเรียนรู้เรื่องอะไรต้องการที่จะ เข้าไป ศึกษาทำความชัดเจนในเรื่องไหน ติดต่อเรานะครับมีในบทเรียนแบบปิดห้องเรียนแบบปิดดูได้ตลอดเสร็จแล้ว ในระยะเวลาที่เหมาะสมเราก็จะ ชวนท่านเข้ามาในไลฟ์สดคุยกันบ้างว่าข้อสอบ ชุดที่ 1-40 ใครมีปัญหาอะไรนะครับดูในคลิปแล้วดูในคุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยแล้วก็ทำ ข้อสังเกตหรือส่งข้อสังเกตมานะครับทำข้อสอบแล้วมีอะไรสงสัยยังไงก็มา เรียกว่าส่งข้อความมาไว้เราก็จะได้รวบรวมถึงวันไลฟ์สด ก็จะตอบเป็นรายคนทุกเรื่องให้ตรงกับความต้องการของท่านนะครับเพราะนั้น ตรงนี้เป็นเรื่องดีที่เราจะเอามา ใช้ด้วยกันนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ ทุกท่านนะครับให้สอบได้นะครับอย่างน้อยเข้าขึ้นเวที ตรงนี้ไม่ได้ แม้จะได้แข่งกับคนอื่นแต่ตอนนี้เรามาตรวจสอบตัวเองก่อนว่าเราเองสามารถที่จะแข่งกับคนอื่นได้หรือเปล่านะครับทีนี้ลองดูวัน เริ่มต้นน่าจะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับสมัครเข้า ได้สัก50คนแรก ในระยะเวลาประมาณ15วันเราก็จะทำการไลฟ์สดเพื่อที่จะตรวจสอบว่าใครสงสัยอะไรข้อไหนพิมพ์ผิดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมีรางวัล มีเรียกว่าใครที่ติดต่อเรามาแล้วได้ ประโยชน์นะครับทั้งสองฝ่ายคือเราได้ข้อมูลจากท่านท่านให้ข้อมูลกับเราก็จะเอามาเป็นประเด็นหลักในการวิเคราะห์หรือในการพูดในไลฟ์สดต่อไปนะครับสำหรับ ใครที่สนใจนะครับสมัครได้ตามรายการที่เราแจ้งไว้ในท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ดร.สมนึกก็คงจะ คุยเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ